สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคาบนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำ วันนี้จะเป็นเรื่องของคำกริยาค่ะ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะคำกริยาคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในหน้า 88 ของหนังสือวิชาภาษาไทย เปิดดูพร้อมๆคุณครูได้เลยค่ะคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน สัตว์ และสิ่งของคำว่าแสดงอาการ หมายความว่าต้องมีการทำท่าทางประกอบด้วย นั่นคือการแสดงอาการ ตัวอย่างของคำกริยานะคะ หรือคำที่เราต้องแสดงอาการคำว่าเป็น ชอบ เขียน อ่าน กระโดด คล้าย เดิน ต้อง เหมือน มอง หรือแม้กระทั่ง กิน นอน หัวเราะ ร้องไห้ ทั้งหมดที่มีการแสดงอาการ หรือถ้าไม่พูดคำเหล่านี้ แต่แค่แสดงอาการ อย่างเช่นหยิบดินสอแล้วมาทำเหมือนขีดเขียน โดยที่ไม่ได้พูดคำว่าเขียน นักเรียนก็จะทราบว่านั่นคือการเขียน โดยที่ไม่ต้องพูดนะคะคำกริยาคือการแสดงอาการ ก่อนอื่นเรามารู้จักหน้าที่ของคำกริยาก่อนนะคะ มันทำหน้าที่อะไรเอ่ย นั่นก็คือ แสดงอาการ หรือการกระทำของประธานในประโยค ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาเข้าใจคำว่าประธานก่อน ประธานคือผู้ที่กระทำหรือคำคนหรือสัตว์ หรือสิ่งของที่อยู่ข้างหน้าของประโยค เขาเรียกว่าประธานนะคะ หรือคำนามนั่นเอง ส่วนคำกริยา ซึ่งจะอยู่ตรงกลางของประโยคเสมอนะคะ หรืออยู่หลังคำนามหรือประธานนะคะง่ายๆคือประธานทำอะไร นั่นแหละทำอะไรก็คือคำกริยา เรามาดูในตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นว่าสีฟ้าๆจะอยู่ตรงกลางของประโยคหมดเลย ตัวอย่างแรกค่ะ ชมพู หัวเราะน้อง หัวเราะคือคำกริยา หัวเราะคือฮ่าฮ่าฮ่าคือการกระทำอย่างหนึ่ง ลมพัดแรง พัดก็คือฟิวนะคะ นั่นคือคำกริยา พ่อเป็นทหารเป็นบ่งบอกถึงสิ่งที่พ่อทำอาชีพอยู่เป็นก็เลยเป็นคำกริยา ดอกจำปีเหมือนดอกจำปา เหมือนคือคำกริยาเป็นการเปรียบเทียบ ระหว่างดอกจำปีกับดอกจำปา ถ้าเราเห็นปุ๊บอ๋อมันคือเหมือนเหมือนเลยเป็นคำกริยา เหมือนอยู่หลังประธานก็คือดอกจำปี วันนี้มีแบบฝึกหัดหน้า 86 ให้นักเรียนทำนะคะ โจทย์บอกว่า อ่านคำที่กำหนด แล้ววงกลมนะคะ รอบคำสรรพนาม และขีดเส้นใต้คำกริยา วงกลมนะคะ รอบคำสรรพนามแล้วก็ขีดเส้นใต้คำกริยา จากนั้นเขียนจำแนกคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำอะไรบ้างในภาพนี้นะคะ คุณครูได้เฉลยแล้วหนึ่งบรรทัดคำว่ามัน ร้องไห้ นี่ กิน พวกเรา ครูได้วงกลมไปแล้ว3คำด้วยกัน สิ่งที่วงกลมคือคำสรรพนาม มีคำว่ามัน นี่ พวกเรา เป็นคำสรรพนามหมดเลยนะคะ คำสรรพนามก็คือแทนคำนาม มันส่วนใหญ่จะแทนสัตว์ นี่เป็นการบอกว่านี่ นี่เธอ พวกเราก็คือพวกเราทุกคนหลายๆคนนะคะ คำสรรพนามวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อมาร้องไห้กับกิน คุณครูได้ขีดเส้นใต้ไว้ ร้องไห้คืออากัปกิริยาที่มีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตา นั่นคือร้องไห้เป็นการกระทำหรือเป็นการแสดงอาการ กินเป็นการเอาช้อนตักอาหารเข้าปากนะคะ คือการกระทำหรือเรียกว่าคำกริยาขีดเส้นใต้เหมือนในตัวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วพอเราวงกลมหรือขีดเส้นใต้ครบทุกคำแล้วนะคะ เราเอาคำเหล่านี้ไปใส่ในตารางค่ะ โดยที่เอาคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ มาใส่ในตารางของคำกริยาแบบนี้ ร้องไห้กับกินนะคะคำสรรพนามนะคะที่เราได้เมื่อกี้คือคำว่ามัน นี่และพวกเรามาใส่ในช่องของสรรพนามแบบนี้นะคะ และทั้งสองช่องนี้ก็จะต้องเติมให้เต็ม เราจะเขียน2คำหรือ3คำต่อ1บรรทัดก็ได้นะคะ เพราะว่าคำเยอะอยู่นะคะ อาจจะไม่พอถ้าเราเขียนคำละ1บรรทัด โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนทำได้นะคะ วิธีส่งงานสังเกตว่าแต่ละครั้งคุณครูจะให้ส่งงานไม่เหมือนกัน บางงานส่งในไลน์ส่วนตัว และบางงานส่งในโน้ต วันนี้งานนี้นะคะส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเท่านั้น คนที่ลงในโน้ตคุณครูจะไม่ตรวจนะคะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์หรือเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็เริ่มส่งได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปค่ะ ก่อนจากไปในวันนี้นะคะ ขอสรุปคำกริยา คำกริยาคืออะไรนะคะ เมื่อกี้ที่คุณครูย้ำอยู่บ่อยครั้งมากคือการกระทำหรือแสดงอาการ เราสามารถใบ้คำให้คุณพ่อคุณแม่ทายได้ว่าหนูทำอาการอะไร อย่างเช่นเอาช้อนตักข้าวแล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูกำลังทำอะไรอยู่คะ คุณพ่อก็จะบอกว่ากินข้าว นั่นคือคำกริยานะคะ โอเค คำกริยาคือการแสดงอาการหรือการกระทำค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนในการทำงานทุกๆครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย